สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องยาย Mukda Channel เนาะ มุกดาดูดวงไพ่ยิปซีนะคะยายก็ ช่วงนี้ไม่ได้อัดคลิปทุกวัน ธุระอยู่นะหัวข้อวันนี้ เรากับเขาจะไปกันต่อได้ไหมนี่คุณกับเขาจะไปกันต่อได้ไหมกับคนที่เราพูดคุยอยู่ด้วยหรือคนที่เราใช้ชีวิตอยู่ด้วยนะคะ มาเช็คพลังงานคนที่เข้ามาดูก่อนนะคะนะยายขออนุญาต แยกเป็นสองกองเพื่อง่ายต่อการทำนาย ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ขอเลือกด้านขวากันแล้วกัน คุณกับเขาจะไปกันต่อได้ไหมกับความรักครั้งนี้นะคะ เช็คพลังงานคนที่เข้ามาดูก่อนนะคะ Four of Cups สี่ถ้วย หลายคนเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอยู่นะนี่ กำลังเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอยู่จะเอายังไง หรือบางคนอาจจะถอยออกมาจากความรักครั้งนี้นะคะ คนธาตุน้ำ King of Cup คนธาตุน้ำนะคะ อยู่ในช่วงตัดสินใจหรืออยู่ในช่วงรอคอยจะเอายังไง เขารักฉันไหม เขาจะไปต่อกับฉันไหม แปดไม้เท้าข่าวดีจะเข้ามาเร็วๆนี้นะคะ คนธาตุไฟ เจ็ดถ้วย คนธาตุน้ำ หลายสิ่งหลายอย่างอยู่ในช่วงกำลังคิดกำลังแผนกำลังเปลี่ยนแปลง บางคนอาจจะคิดจะถอยออกมา บางคนอาจจะอยากไปต่อ กับความสัมพันธ์ครั้งนี้ ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ อาจจะมีข่าวดีเข้ามาเร็วๆนี้นะ ใจเย็นๆ เดี๋ยวนะ คุณกับเขาจะไปต่อได้ไหมกับความรักครั้งนี้ ใบแรกออกมาแล้ว ทะเลาะกันมาบ่ ห้าดาบ บางคนบางคู่บางท่าน เพิ่งจะทะเลาะกัน หรือมีปัญหากัน เถียงกันบ้านจะแตกบ้านจะพัง เลิกลากัน ทะเลาะกัน แต่ในใจยังคิดถึงอยู่ นะห้าไม้เท้า เอ้ยห้าดาบ หกดาบ โอ้ห้าดาบหกดาบหกดาบไพ่แห่งกาลเวลา นะ ไพ่แห่งกาลเวลา เวลาที่เรา จะถอยหรือจะไปต่อหรือจะดีหรือจะแย่ อยู่ในช่วงนี้ละนะ ให้เวลาซึ่งกันและกัน หลายเรื่องหลายอย่างกำลังอยู่ในช่วง การ คิดการคำนวณอยู่นะ บางคนอาจจะคบอยู่กับคนทางไกลด้วย <coughs> ทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างบ้านต่างเมืองต่างประเทศต่างภาษา คุยกันทีไรมีปัญหากันทุกทีนะ บางคนอยากถอยออกมา บางคนอาจจะคิดว่าเขารักเราไหม เขาอยากไปต่อกับเราไหม ใจเย็นๆนะคะ นะคะ The Hermit <coughs> เหงา เหมือนรอคอยนานแล้วไม่ชัดเจนสักทีไม่รู้จะเอายังไงกับชีวิตครั้งนี้หรือบางคนอาจจะปลีกวิเวกอยากอยู่เงียบๆไม่อยากสุงสิงกับใครในช่วงนี้ อยากจะอยู่แบบ ฉันอยู่คนเดียวฉันใช้ความคิดของฉันสักระยะอะไรประมาณนี้นะคะ The Chariot ใครที่คบอยู่กับชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างบ้านต่างเมืองหรือฝรั่งมังค่า ถ้าเลิกกันมีปัญหากันนิ่งเงียบกันไป มีโอกาสที่จะได้กลับมาพูดมาคุยกัน ถ้าใครกำลังนัดเจอกันว่าเขาจะเดินทางมาไหมเขาจะเดินทางมานะคะ Chariot ไพ่แห่งการเดินทาง เรากำลังจะเดินทางหรือมีคนเดินทางมาหาเราก็ได้คนที่มีประเด็นกับเราเขาอยากขอโทษนะเด็กถือถ้วย เขาอยากขอโทษอยากขอโอกาสอยากกลับคืนมาหรือท่านอาจจะได้พบคนเข้ามา ในช่วงนี้คนคนนี้อาจจะ บวกลบคูณหารถ้าอายุน้อยกว่าไม่เกิน3 ปี 5 ปีมากกว่าก็ไม่เกินนี้นะคะ <coughs> The Empress เป็นอะไรที่เพียบพร้อมเป็นอะไรที่ใช่ถ้าใครยังไม่พร้อมจะมีบุตรโอกาสมีบุตร มีสูงนะคะถ้าใครไม่พร้อมมีบุตรให้ คุมตัวเองให้ดีก็แล้วกันเด้อ The Empress เรายังคือคนที่ใช่สำหรับเขา ถึงจะทะเลาะกัน บ้านจะแตกบ้านจะพัง ความรักความสัมพันธ์ที่คุณกับเขามีให้กัน ยังแน่นแฟ้นอยู่นะคะ เด็กถือดาบยังมีการส่องยังมีการถามข่าว บางคนอาจจะติดต่อกันทางโลกโซเชียลออนไลน์หรือติดต่อกันทางเว็บเดทหาคู่ นะคะหลายท่านหลายคน อาจจะ <coughs> พูดคุยกันทางโซเชียลออนไลน์นะ คิดถึงไหมคิดถึงนะคุณกับเขาถึงจะทะเลาะกันเท่าไหร่ทะเลาะกันกี่ครั้งทะเลาะกันกี่หน ก็กลับมาเหมือนเดิมตัดกันไม่ขาดสักที ช่วงนี้ถึงแล้วถึงวันเวลาที่เรากับเขาจะต้อง พูดต้องคุยกันแล้วนะคะอย่าใช้อารมณ์บางคู่บางท่านบางคนใช้อารมณ์ มีเหตุต้องเลิกกันไปแบบกระทันหัน หรือมีเหตุต้องถอยออกมา หรืออยู่ดีๆเงียบหายไปเฉยเลยอะไรประมาณนี้นะคะใจเย็นๆโอ้ใกล้พัดลม นะคะช่วงนี้ระมัดระวังอารมณ์และคำพูดนิดนึงนะคะใจเย็นๆเพราะว่าคนคนนี้รู้สึกว่าจะเป็นคนอีโก้ พูดมากก็ไม่ได้แตะนิดแตะหน่อยก็ไม่ได้ถ้ารักเรามีหน้าที่ทนเลย แล้วคุณกับเขาไปกันได้ไหมไปได้นะคะคุณคือคนที่เขาเลือกแล้วจะไปต่อกันได้ แต่บางครั้งมันก็มีปัญหาบางครั้งก็ทะเลาะกันมันก็ปกติของคนมีความรักเนาะ ใจเย็นๆนะคะ นั่งเศร้านั่งเหงาไปไม่มีประโยชน์นะ มันมีปัญหากันทะเลาะกันก็ถอยห่างออกมา คิดถึงไหมคิดถึง ยังรักไหมยังรักนะ ยังรักยังคิดถึง ยังห่วงหา ยังอยากจะกลับมา แต่ตามหน้าไพ่ใครที่คบอยู่กับคน เช่นออนไลน์ใครที่คบอยู่กับ คน ทางไกล มีโอกาสจะได้กลับมาพูดมาคุยกันเด้อ เนี่ยอยากกลับมาเร็วๆนี้ อัศวินถือดาบ นะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนใจร้อนบางครั้งเราก็เหนื่อยนะ บางครั้งก็คุยกันไม่เกิน 2-3 คำก็ทะเลาะกันแล้วนะคะ เขาก็รอคอยอยู่นะไม่ว่าตัวเราหรือตัวเขา มีการรอคอย นะ ยังรอคอยยังคิดถึงยังอยากจะไปต่อนะโอกาสที่จะไปต่อโอกาสที่จะสมหวังเป็นไปได้นะเป็นไปได้ว่าเรากับเขา คือคนที่ใช่ซึ่งกันและกันเป็นคู่กันเนี่ย ราชาถ้วยราชินีถ้วยนะคะใจเย็นๆ โอ้สีดาบ บางคนอยู่ในอาการเบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง โอ้จะเอายังไงเนาะกับความรักครั้งนี้จะไปยังไงจะไปแบบไหนนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็นๆนะคะเจ็ดดาบอาจจะโดนแทงข้างหลังหรือ อาจจะไม่ซื่อสัตย์หรือเขาแอบทำอะไร ข้างหลังเราไหมโดยที่เราไม่รู้ทำให้เครียดทำให้ทะเลาะกัน ต้องเคลียร์กันนะคะต้องเคลียร์กันต้องพูดต้องคุยกันความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ไปต่อได้นะคะ The Star บางครั้งบางทีมันเป็นวิบากกรรมที่ร่วมกันมานะ Judgment ไพ่แห่งวิบากกรรม บางครั้งบางที <coughs> มันเป็นวิบากกรรมเป็นเวรเป็นกรรมเป็นคู่เวรคู่กรรม รักๆเลิกเลิกไปไปกลับกลับ รัก ตัดกันขาดไป แล้วก็คิดถึงพอนิ่งเงียบกันไปแล้วก็กลับมาอะไรประมาณนี้นะความรู้สึกนี้แบกหนักอยากวางก็วางไม่ได้คิดฮอดคิดถึง คนคนนี้ เขา ทำอะไรยังไงเขาจะไปต่อกับเราไหมเขาคิดถึงไหมตั้งคำถามเยอะแยะนะคะ บางครั้งบางทีเราก็คิดว่าอยากอยู่คนเดียวถ้าฉันมีเงินฉันอยู่คนเดียวฉันไม่อยากจะคิดถึงใครแล้วนะ แต่ในใจลึกๆมัน แต่หลักความเป็นจริงแล้วทำไม่ได้ยังคิดถึง ยังอยากจะไปต่อนะคะ ถึงจะเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งนิ่งๆเงียบเงียบยังไง นะคะ ก็รัก ยังคิดถึงอยู่บางคนอาจจะมีการเดินห่างออกมาบางคนอาจจะเลิกกันบางคนอาจจะถอยอาจจะนิ่งเงียบกันไป แต่ใจลึกๆยังคิดถึงอยู่นะคะ <coughs> ใครที่คุยอยู่กับชาวต่างชาติ มีโโอกาสมากที่เขาจะย้อนกลับมาเด้อบางคนอาจจะคุยอยู่กับคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างบ้านต่างเมือง ต่างประเทศต่างภาษาฝรั่งมังค่า อาจจะมีเรื่องอาจจะทะเลาะกันไปนิ่งเงียบหายไป เขาจะกลับมานะคะใจเย็นๆอัศวินดาบอัศวินไม้เท้า <coughs> คนคนนี้ บางครั้งใจร้อนคุยไม่รู้เรื่องเวลาพูดไปคนละทิศคนละทาง เวลาจะนิ่งเงียบเงียบไปเฉยๆพวกปากกับใจไม่ตรงกันพวกคิงดาบนะ ปากกับใจไม่ตรงกัน บางทีปากบอกว่าไม่รักแต่ใจเจ็บใจรักนะคะ ถามว่าคิดถึงไหมตอนนี้เขาทำอะไรเขาก็ก้มหน้าก้มตาทำงานทำเงินเก็บเงินเก็บทอง อาจจะอยากมาพบมาเจอก็ได้นะคะใจเย็นๆคุณกับเขาไปกันต่อได้ไหมตามหัวข้อนี้มาแล้วเนี่ยไปต่อได้10 เหรียญรักนะ ตอนนี้ขอเก็บเงินเก็บทองก่อน เก็บเงินพร้อมเมื่อไหร่จะไปหาเป็นไปได้ ยังไงเราก็คือคนที่ใช่สำหรับเขายังไงเราก็คือคนในใจ <coughs> ขออภัยนะ รักนะคิดถึงนะ เนี่ยยังอยู่ในใจเสมอ อยากมาอยากขอโอกาส บางคนอาจจะเครียดเครียดเหนื่อยเหนื่อยเบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง ฝันร้ายเขาจะรักไหมเขาจะไปต่อไหมเขาจะให้โอกาสไหม ยังไงก็ไปต่อ หลายท่านหลายคนอาจจะไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะไปร้องขอ เทพเจ้าองค์นั้นเจ้าแม่ที่นั่นที่นี่ อยากเจอความรักที่จริงใจ <coughs> ต้องขออภัยด้วย อยากเจอความรักที่จริงจัง อยากเจอคนที่ใช่ ไฮโลแพนไพ่พระ เหนื่อยเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งแต่รักนะ <coughs> เก้าถ้วยรักนะคะจะได้ข่าวดีเร็วๆนี้ หลังจากดูคลิปนี้ไปภายใน 7-8 วันนี้ ใครที่เงียบที่ห่างกันไป โอกาสที่จะได้กลับมาพูดมาคุยกัน เป็นไปได้นะคะภายใน 7-8 วันนี้ จะได้กลับมาพูดมาคุยกันนะใจเย็นๆติดต่อกันทางโลกโซเชียลออนไลน์ <coughs> เป็นไปได้ว่าเขารักคุณคุณรักเขาเขาจะมีการติดต่อกลับมาเด้อเป็นคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างบ้านต่างเมือง ต่างประเทศต่างภาษาฝรั่งมังค่าเป็นไปได้หมดนะคะ เด็กไม้เท้าหนึ่งไม้เท้าจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะใจเย็นๆวันแห่งชัยชนะ วันแห่งการรอคอยกำลังจะมาถึงนะคะ ไม้เท้าออกมาเลย สิ่งที่เรารอคอยเป็นไปได้นะคะคุณกับเขาไปกันได้ไหมไปกันได้นะ เขาลุ่มหลงกิเลสตัณหาหรือเขาลุ่มหลงเสน่หา คุณก็ลุ่มหลงเสน่หาบางคนอาจจะเคยใช้ชีวิตร่วมกัน อาจจะเคยอยู่ด้วยกันนะ เอาตัดสินใจให้ดีก็แล้วกันหลายท่านหลายคนที่เข้ามาดูคลิปยายนี้ บางครั้งบางทีบอกว่า ยายพูดค่อยไป พูดดังบางที <laughs> บางทีเสียงมันก็ค่อยลงค่อยลงต้องขออภัยเด้อ นะคะกับหัวข้อนี้เรากับเขา คุณกับเขาไปต่อได้ไหมไปต่อได้นะคุณกับเขาไปต่อได้เป็นคู่กันเพียงแต่ว่าถ้าอยู่ด้วยกันแล้วมักจะมีปัญหา ถ้าไปไปมามานี่ เป็นคู่กันนะอยู่ด้วยกันได้นะใจเย็นๆยังไงก็10 เหรียญ 10 เหรียญ 6 เหรียญขึ้นมาหมดนะเรากับเขาเป็นคู่กันขอให้ใจเย็นๆขอให้สมหวังกันทุกคนเด้ออย่าไปคิดอะไรมากนะคะ